สวัสดีครับเพื่อนๆ เรื่องอาหารหมูกับหนูนี่ จะว่าไปแล้วก็ กลายเป็นของคู่กันไปเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วฟาร์มใหญ่แบบเรานี่มีวิธีการบริหารจัดการอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆ เมื่อตอนที่เรา เริ่มรับลูกหมูเข้ามาเลี้ยง นะครับ เราก็จะ รับอาหารเข้ามาสต็อกไว้ก่อนเลย เนาะในห้องอาหารเรานี่แหละ ก็เต็มนี่แหละเพื่อนๆ เต็มห้องนี้เลย100 กว่า200เกือบ200ลูกเนาะแล้วตอนนี้ก็ กลายเป็นตัวดึงดูด หนูที่อยู่โดยรอบฟาร์มเนาะ ก็จะ เข้ามา กัดกิน อาหารถุงเพื่อนๆเราก็ป้องกันได้แค่ ส่วนที่เป็นนกอะเนาะเพื่อนๆทำตะข่ายกันนกเอาไว้ด้านบนเนาะ รอบ แต่ว่าหนูนี่ มันก็ไม่ได้ง่ายที่จะกันอย่างนั้นนะครับ เราก็เลยต้องมีวิธีบริหารจัดการ กับพวก ปัญหานี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยเพื่อนๆ 47 กับ 48 เนาะถ้าเป็นอาหารไซโลนี่ มันก็ไม่เท่าไหร่นะเพื่อนๆ เราก็ จะหาวิธีป้องกันก็คือทำตัวลงอาหารให้ อยู่ห่างๆขอบหน่อยนะครับ แล้วก็ ส่วนตรง ร่องที่ สกรูดึงอาหารเข้าไปในฟาร์มเนาะเราก็ทำที่ปิดเอาไว้ ไม่งั้น หนูจะเข้าไปในนี้เลยเพื่อนๆเราก็เลยต้องทำที่ปิดเอาไว้ นะครับ เรื่องอาหารไซโลนี่เราจะแก้ปัญหาได้ แบบเบ็ดเสร็จนะครับเพื่อนๆไม่มีปัญหา หนูก็จะ มาเก็บกินพวกเศษๆแต่ว่าหนูพวกนี้ก็จะ ฉี่ ตามบริเวณที่เขามาเก็บกินอาหารเนาะ เราก็ เพื่อป้องกันโรคเราก็ต้องมีการกำจัดนะครับเพื่อนๆวิธีการกำจัดของ ฟาร์มเรานะเพื่อนๆก็ ทางบริษัทเขาก็ ให้ทีมงานจัดทำ อุปกรณ์ ใส่ ยาที่กำจัดหนูเนี่ยตัวเนี้ยเพื่อนๆเป็น ท่อ PVC 2 นิ้ว เนาะเป็นท่อ PVC 2 นิ้วเขา ใช้3ทางแล้วก็มาตัด เสียบหัวท้ายนะครับ แล้วก็เอา ยากำจัดหนูใส่ไปในช่องนี้เลยเพื่อนๆนี่คือวิธีการที่เราจัดการกันอยู่เนาะตอนนี้ ก็ได้ผลครับเพื่อนๆลดไปเยอะเหมือนกัน เนาะ ลดไปเยอะเหมือนกันเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูถึงวิธีการใส่ นะครับวิธีการ ใส่ยากำจัดหนู แล้วก็ พาเพื่อนๆไปดูหน้าตาของ ยากำจัดหนูตัวนั้นด้วยเนาะที่ทางบริษัทเขาเตรียมมาให้เรา นี่เลยครับเพื่อนๆสำหรับ ตัวยาที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนาะ แล้ววิธีการนะครับก็เลยเราก็ต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าหนูได้กลิ่น นะครับ ถ้าเขาได้กลิ่น เรา เขาก็จะไม่กิน ยาล่อที่เรา เตรียมไว้ให้เขา นะครับเราต้อง ใส่ถุงมือให้เรียบร้อย ก็ กรอกใส่ไปในปริมาณสัก 4-5 ลูกเนาะ ไม่ชัด ก็ เราก็ใส่ไปสัก 4-5 ลูกนะครับ 4-5 ก้อนนะครับเพื่อนๆ ใส่ทุก อันที่เราเตรียมเอาไว้นะครับเพื่อนๆ ตามมุมที่ น่าจะมีหนูวิ่ง นะครับ ตามมุมห้องเนี่ย ก็ใส่ทั้งหมดเพื่อนๆ ใส่สัก 4-5 ก้อนเนาะ ใส่ไปในช่องตรงกลางของท่อ PVC นั่นเลยเพื่อนๆ ก็ที่สำคัญก็คือเราอย่าไปจับ ตรง บริเวณที่ปากที่เราใส่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวหนูจะได้กิน รวมทั้งยาด้วย เราต้องใส่ถุงมือแล้วก็ ระวังไม่ให้ หนูได้กินจากมือของเราเนาะ อันนี้คือวิธีการ กำจัดหนูของ ฟาร์มเราที่ใช้ปฏิบัติอยู่ นะครับเพราะว่า เขาจะอาจจะเป็น พาหะนำโรคเข้ามาในฟาร์มเราได้ ก็มีทั้งฉี่ทั้ง ถ่ายเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง กำจัดและก็ป้องกันเอาไว้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือวิธีการ กำจัดหนูของฟาร์มเรานะครับเพื่อนๆก็นำเสนอเอาไว้ เพื่อเพื่อนๆเอาไป ดูแลฟาร์ม เช่นเดียวกับของเราเนาะ ด้วยการใช้ท่อ PVC 2 นิ้วนี่แหละเพื่อนๆ แล้วก็ตัดทำช่องเข้าสัก3ช่องเนาะ แล้วก็ต่อท่อออกไปทางซ้ายขวา อย่างละประมาณคืบนะครับเพื่อนๆ ก็วางตามจุดที่คิดว่าหนูจะวิ่งอยู่นะครับแล้วก็เอายาใส่เข้าไปส่วนยาตัวนี้ ก็ เป็นทางบริษัทเขาจัดเตรียมมาให้เรานะครับเพื่อนๆก็ไม่สามารถที่จะ แนะนำถึงยี่ห้อได้เนาะนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เรื่องราวของการป้องกัน หรือกำจัดหนูที่ เข้ามา ภายในฟาร์มเรานะครับ ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูการดูแล หรืออุปกรณ์ที่ใช้ภายในฟาร์มนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะ ฝากคำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ